สวัสดีค่ะ วันนี้ลิซ่ามาโพสต์รูปใน Instagram นะคะ เป็นรูปที่ถ่ายหน้ากระจกค่ะ ด้วยลุค SEXY มากๆ ใส่เสื้อสายเดี่ยวคลุมทับด้วยเสื้อสูทเปิดไหล่ค่ะ ทำให้เหมือนกับไม่ตั้งใจใส่นะคะ เพื่อให้มันดู SEXY นะคะ แล้วมันก็ SEXY จริงๆ แล้วใส่คู่กับกางเกงยีนนะคะ ดูเข้ากันมากเลยค่ะ พอแฟนคลับเห็นรูปนี้เนี่ย ก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่า ลูกสาวฉันโตแล้ว ลูกสาวฉันโตแล้วนะคะ มีคนบอกว่าใครเอาอะไรให้ลูกฉันกิน นางเมาหรือเปล่า แม่ๆเขาก็แซวกันเล่นๆนะคะทุกคน ลิซ่าถ่ายรูปในห้องน้ำในโรงแรมนะคะ ตอนที่ไปปารีสแฟชั่นวีคนะคะ และชุดที่ใส่เนี่ยเหมือนจะไม่เคยหลุดออกมาเลยนะ แล้วลิซ่าเนี่ยใส่ชุดนี้ออกไปไหนนะ ทำไมไม่หลุดมาเลยนะรูปนี้เนี่ย ดองรูปเก่งมากเลยค่ะ และเป็นโรงแรมระดับ ห้า ดาวแห่งหนึ่งในปารีสนะคะ สร้างขึ้นจากหินอ่อนอันหรูหราเลยค่ะ และมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ไม่ธรรมดาเลย พอมีคนใส่ฟิลเตอร์รูปนี้เข้าไปนะคะ ก็ยิ่งทำให้ภาพเนี่ยเห็นชัดมากขึ้นเลยค่ะ จนแม่ๆต้องยอมรับว่าลูกสาวโตแล้วนะคะ และที่ทุกคนโฟกัสอีกจุดหนึ่งเลยเนี่ยคือโทรศัพท์ iPhone สีเหลืองค่ะ ตัวนี้นี่เอง เป็นเคสสีเหลืองสีโปรดของลิซ่าเลยค่ะ เคสนี้นะคะก็เห็นแวบๆตั้งแต่ปารีสแล้วนะคะ น้องคงจะหมดสัญญาจาก vivo แล้วนะคะ ถึงได้โพสต์รูป iPhone แบบเปิดเผยขนาดนี้นะคะ ก่อนหน้านี้ก็คือถ่ายกับกล้องฟิล์มนะคะ นานๆลิซ่าจะมาลงรูป SEXY นะคะ มาแต่ละทีก็คือแตกตื่นกันสุดๆเลยค่ะ ความกรี๊ดของเหล่าแม่ๆเนี่ย ติดฮอตเทรดกันเลยทีเดียวค่ะ แล้ววันนี้นะคะทาง YG มาล็อกบทความเช่นเคยค่ะ ดีมากเลยอะรู้จักมาทุกวันแบบนี้น่ารักมากเลย อะไรดีก็ชมนะคะ แต่โปสเตอร์เนี่ยเมื่อวานนี้ไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่นะคะ เป็นแบบมินิมอลมากนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยจะมาสีอะไรอีกทุกคนว่าแกจะหลอกอะไรฉันอีก อาจจะเป็นโปสเตอร์เขี้ยวสีขาวและพื้นหลังสีชมพูก็ได้นะคะ สรุปแล้วอย่าคาดหวังเป็นดีที่สุดค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ